กราบสวัสดีทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมครับนี่รู้สึกว่าจะดูแคบไปเราขอขยายเป็นเลนส์วายแล้วกันขนาดเลนส์วายก็ยังแคบอยู่ดีนะฮะเพราะว่าคันนี้เป็นไซส์รถตู้นั่นเองนะฮะสำหรับรถ Denza D9 นะฮะเป็นรถไฟฟ้า 100% เป็นรถตู้นะครับจะบอกว่าหรูหรามากๆนะคันนี้มาเคลือบแก้วนะครับ Alpha Graphene นะครับที่ร้านเรานะครับใช้เวลาในการทำงานประมาณ2วันเนี่ยลูกค้าให้เวลา3วันเต็มที่เลยสีดำต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมรีวิวข้างในให้ดูเล็กน้อยผมชอบข้างนอกตรงที่ว่าไฟท้ายของเขาสวยนะเห็นไหมไฟหน้าก็สวยดูดีหมดเลยมีสปอยเลอร์แถมให้เรียบร้อยแล้วมากับตัวรถเลยเห็นไหมคือมาครบๆไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับช่วงล่างดีลูกค้าบอกว่าขับแล้วนุ่มมากมาผมพามาดูข้างในก่อนอันดับแรกดูที่คนขับนะครับสำหรับตัวนี้นะครับภายในสวยงามมากตรงที่นั่งของคนขับไม่ได้เป็นแค่คนขับแบบ มืออาชีพเป็นเหมือนกับคนใช้งานปกติเนี่ย หรูหรามากๆมีการปรับเก้าอี้ได้สวยงามนะครับเบาะวัสดุมาเรียบหรูมากๆเลยนะฮะ เหมือนอีกยี่ห้อหนึ่งเลยนะที่หรูๆนะครับนี่หัวเกียร์ สวยงามนะครับ multifunction หน้าจอ เบิ่มเทิมอย่าง iPad Pro นะครับ สิ่งที่คันนี้สวยงามแล้วก็ดูดีในส่วนของที่ผมบอกว่าหรูก็คือนี่ในส่วนข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่เบาะ luxury มากๆครับเป็นรถตู้7ที่นั่งนะฮะก็แล้วก็ตัว control ปรับระดับเนี่ยมีทั้งตัว ที่เป็น touch screen ที่อยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็บริเวณนี้ด้วยนะครับเนี่ยสามารถปรับได้เลยปึ๊บเป็น step นะครับกดทีนึงมาเป็น step step ไปนะครับกดตรงนี้มันก็จะพับหมดเลยประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะนี่ท่านจะพับนี่พับมาได้เลยนุ่มมากๆแล้วก็เป็นที่นั่งที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ นั่งเรียบหรูมากๆผมชอบตรงนี้ในส่วนของคันนี้มันจะมีนี่ฮะคือถ้ามีกุญแจอยู่ตรงนี้สามารถเปิดเป็นตู้เย็น ออกมาด้วยนะครับนี่แล้วก็มีที่วาง จานช้อนส้อมนะครับหรือว่าทำงานได้หมดเลยวางโทรศัพท์มือถือดีเห็นเลยเป็นวางโทรศัพท์มือถืออันนี้ได้เป็นแก้วนี่ปากกานะครับแล้วสมุดนี่นิดเดียวนะครับโอเค หรูมากๆครับบอกได้เลยที่สำคัญนะฮะ บริเวณประตูนี้ประตูดูดอยู่แล้วแต่ผมไม่ค่อยเห็นนะครับประตูดูดไฟฟ้าบริเวณคนขับของรถตู้นี่แต่คันนี้เป็นประตูดูดนะจ๊ะ โอ้โหสวยงามมากๆครับสำหรับใครนะฮะที่อยากจะเปลี่ยน เป็นรถตู้ที่บ้านบ้างนะครับรถตู้ไฟฟ้านี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวเลือกก็คงจะไม่ใช่จะเป็นบอกอีกหนึ่งช้อยเลยดีกว่าที่จะต้องเปลี่ยนนวัตกรรมการขับรถเปลี่ยนไปคันนี้วิ่งได้600กิโลต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับถือว่าค่อนข้างไกลนะฮะช่วงล่างลูกค้าบอกว่าขับดีลูกค้าเนี่ยรถเป็นคนปทุมนะฮะแต่ว่าไปโดนที่เชียงใหม่มานะครับแล้วก็เตือนจากเชียงใหม่กลับมาเลยโอ้โหจะบอกให้เลยว่าใจถึงจริงๆนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าคันนี้เป็นคันแรกนะครับของทางร้านเรา Denza D9 บอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆกับการเคลือบแก้วใน step Alpha Graphene นะฮะ แข็ง และทนนะครับสำหรับสีดำนี่เห็นผลมากๆดูจากสอดไฟเห็นไหมกลมอย่างนี้นะฮะนี่จากกระจกกับตัวสีไม่มีโฮโลแกรมเหมือนกันเลยนะครับเงางาม พร้อมจะส่งแล้วนะครับวันนี้มิกกี้ติดรถสวยขอบคุณครับ